เพื่อนไม่ยกมือเลยว่ะทุกคน เพื่อนไม่ยกมือเลยว่ะ อุ้ย ไปเร็วหนีเร็ว
And get your hand off my hip and kiss my lips, kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, take that risk? 'Cause we're only getting older.
<laughs> ย่อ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  <laughs> อ้า กูโดดพลาดอีกแล้ว <laughs> มันมาแล้วหนีเร็ว <laughs> เอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วหนีเร็วทุกคน อืออืออือ ยังไง ยังไง <laughs> เดินติดเป็นวงกลมเลยอะ เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อน เอลมี มันไม่มีแถบ ยกมือแล้วเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะ เนียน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 อยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ เพื่อนจะเฟสสองแล้วจะเฟสสองแล้วอุ้มเลยต่อช็อตนี้ช็อตนี้ปึ๊บโอเค อ้าว อืออือ ยังไงดีเพื่อน เพื่อนจุก master ทุกคน <laughs> กูหนีแล้วกูไม่ไปแล้ว มันมีโทเทมไฟด้วยทุกคน โอ้ มาไหมเนี่ย มาไหมเนี่ยยังไง ยังไงทำลายโทเทมไฟแล้วเนี่ยตุ้ม อ่ะงงงงงงดิเอ๊ะใครทำอะไรวะใครทำอะไรตรงนั้นนะ อ้าว มันมาแล้ว เฮ้ยยังว่ะเพื่อน เพื่อนมาช่วยเร็วเพื่อน เฮ้ยยังยังยังไม่มีคนไปช่วยยังยังอีกยังอีก ยังอีก หลังโอ้โห เพื่อนเลย เอาละสิเอาละสิ งานเข้า ช่วยกันปั่นไฟนะเหลือ เครื่องเดียวเอ้ยสองเครื่อง อุ้ย อุ้ย เพื่อนโดนไปแล้ว เหลือเครื่องนี้เครื่องนี้ อือโอ้โห อือ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เอาไงดีเพื่อน เอาไงดีอะ เอาไงดีอะติดแถบแล้วอะ killer อยู่ไหน เพื่อนไม่ยกมือเลยว่ะทุกคน เพื่อนไม่ยกมือเลยว่ะ อุ้ย ไปเร็วหนีเร็ว <laughs> หนีเร็ว <laughs> มันมาอีกแล้ว อือ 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 อือเดี๋ยวจะโดนนะอ้าว เดี๋ยวจะโดนนะ กดปิด กดปิด ดูมันดิ ดูมันดิ ยอมตาย แม่
And I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.